นะครับอ่ะคราวนี้ก็นี่เราเรียนในส่วนของ wall ไปแล้วนะครับ อันถัดไปก็จะเป็นพวกที่เรียกว่า Curtail Wall นะครับ Curtail Wall ก็เหมือนพวกบานอลูมิเนียมกระจกพวกนี้นะครับอ่าเราลองไปที่ floor plan ชั้นหนึ่งนะครับ floor plan ชั้นหนึ่งโอเค คราวนี้นะคะ wall เรากลับไปที่ wall นะครับ กลับไปที่ wall นะฮะ คราวนี้ drop down ลงมานะครับสำหรับตัว wall นะครับ family มันก็คือนี่นะครับ คือถ้าเราเลื่อนมาด้านบนจำจำได้ไหมฮะ ตรงนี้คือชื่อ family นะครับ มันคือ basic wall ไอ้ที่เทาๆคือชื่อ family นะครับ เหมือนเหมือนเหมือนผมยกตัวอย่างประตูอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ ชื่อ family คือเทาๆ อันนี้เป็น type นะครับ ไปกลับไปที่ wall นะครับ basic wall อ่ะ ถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างๆ มันจะมีคำว่า curtain wall นะครับโอเค คราวนี้เรามาดูทั้งสามอันนะครับ พี่ลองโมเดลทีละอันดูนะครับ โมเดลอย่างละห้าเมตรก็ได้นะครับ ก็เราสามารถกดจุดเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แล้วพี่ก็ลากทิศแล้วกดพิมพ์เลขเอา อย่างนี้ก็ได้ลักษณะนี้นะครับ ก็ลองทำสักห้าอันแล้วก็ลองเปลี่ยน type ไปดูนะครับโอเคนะครับนะครับ คราวนี้กดไปที่ ทรี ดี View อ่าเห็นไหมฮะ แต่ละอันมันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันแรกเลยก็คือโล้นๆเลย ไม่มีอะไรเลย เห็นไหมฮะ เป็นแค่กรอบเส้นปะนะครับ อันถัดมาก็เป็นมีมี grid ละนะฮะ มีมีมีแนว grid ว่าเป็น panel ไหนบ้างนะครับ อีกอันหนึ่งเห็นไหมฮะ มีแนว grid ด้วย แล้วก็มีเหมือนบานอลูมิเนียมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับนะครับ แล้วคราวนี้ก็ลองไปวาด Basic Wall ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ ผมจะให้ดูความแตกต่าง นี่เราวาด Curtain Wall ใช่ไหมอ่า คราวนี้ไปวาด Basic Wall อันไหนก็ได้ขึ้นมาสักอันหนึ่ง นะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้ เสร็จแล้วที่ผมจะให้ test ก็คือ ลอง copy ไอ้ทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับ copy แล้วไปวางทับดูดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนมันก็มีต้องมี warning มี error อะไรเกิดขึ้น โอเค มันมืดนะครับ ผมปรับเป็นอันนี้ละกัน เห็นไหมฮะ นี่มันมันมีมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีมีผนังแล้วผม copy ทั้งหมดไป เฮ้ยทำไมมีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยที่มัน มันตัดของคนอื่นออกไปนะครับ ทำไมอันนี้มัน auto ทำไมอันนี้ถ้าเราต้องการให้มันไอ้นั้นกันทำไมเราต้องไปกด cut นะครับ นี่ดูนะฮะ มันจะมีคำสั่ง cut อยู่นะครับ นี่อันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกัน แต่กดกลับมานะครับอ่ะคราวนี้คือผมกำลังจะสื่อคือไอ้ของแต่ละอันมันมี property ของมัน แล้วมัน effect อะไรนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับ วิธีง่ายๆ สมมุติว่าพี่กลับไปแล้วพี่ต้องการสืบว่าอะไรมันต้องการไปเล่นกับมันว่ามันคืออะไรนะฮะ ก็สามารถอ่ะลองกดดู สอง อันนี้เห็นไหมฮะ มันเป็นคนละ type กัน มี Curtail Wall ธรรมดากับ Curtail Wall Exterior Glassing นะครับ อย่างแรกเลยเราเข้าไปดูตัวปกติของเราก่อน ตัวปกติ นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าแตกต่างจาก wall ปกติคืออะไรครับ ตรงนี้เหมือนกันเลยถูกไหมฮะ ตัวกำหนดว่า base constraint อยู่ที่ไหนนะครับ สูงไปถึงเท่าไหร่ ยาวทั้งหมดสูงเท่าไหร่ จะให้มันเอียงไหมนะครับ เราก็ปรับได้ แต่ที่มันแตกต่างคือเห็นไหมฮะ มี vertical grid กับ horizontal grid มาด้วย ว่าแบบ เราต้องการ grid ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะแบ่ง panel ตามที่เราต้องการตรงนี้นะฮะถ้าตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแตกต่าง สิ่งที่เราทำเราก็กดตรงนี้นะครับ กด edit type เข้าไปดู นะครับ edit type เห็นไหมฮะ นี่มันติ๊กทุกอย่าง no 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 หมด none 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 หมดเลย เห็นไหมครับ ก็คือแน่นอนก็มันปิดหมด <laughs> ทุกอย่างมันก็เลยเรียบๆนะครับ อ่ะคราวนี้ลองมาดูเจ้าหมอนี่บ้าง อันนี้คือ type อันแรกถูกไหมฮะ เราก็กด cancel ออกมานะครับ เพื่อมาดู type นี้ กด edit type เพื่อเข้าไปสืบดูอีกรอบนึงมีอะไรบ้าง เห็นไหมฮะ สิ่งที่มันแตกต่างคือตัว vertical grid กับ horizontal grid นะครับ มันมีการตั้งค่านะครับ โอเค แล้วขยายความหน่อย vertical grid ก็คือ grid แนวตั้งอย่างเงี้ย จะแบ่งทุกๆเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยมันบอกว่า fix มันบอกว่ามี layout แบบไหนบ้าง มีแบบ fix distance fix number นะครับ ถ้า fix distance แนวตั้งทุกๆ หนึ่งจุดแปดสาม เมตรเนี่ย มันก็จะแบ่งหนึ่งอัน แบ่งหนึ่งอัน แบ่งหนึ่งอัน เห็นไหมฮะ ถ้าเราเป็น fix number อย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเทาๆ พอเทาๆแล้วเนี่ย มันจะให้เรามาปรับด้านนอกแทน เห็นไหมฮะ fix number เป็น ห้า อย่างเงี้ยแทนนะครับ ก็คืออันนี้ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ vertical grid เนี่ย มันคือการแบ่ง panel เราเนี่ย คือกระจกเราไม่สามารถวาดใหญ่ๆทีเดียวได้ถูกไหมมันต้องแบ่งซอยย่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือตัว vertical grid นะครับ โอเค แล้วตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ automatic embed นะครับ embed คือการฝังเข้าไปถูกไหมฮะ ถ้าเราติ๊กตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราไปโมเดล curtain curtain wall ตัวเนี้ย ฝังไปกับตัว ตัวผนัง basic wall ธรรมดาครับ มันจะเหมือน cut เหมือนกับตัดให้เรานะครับ อ่ะ เราลอง เราลองติ๊กดูก็ได้นะครับ แล้วกด apply ดู เห็นไหมฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะ cut ผนังให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่เอานะครับ อ่า มันไม่กลับมาเพราะมันถูก cut ไปแล้วนะครับ ถ้าผมอยากให้มันกลับมาเนี่ยมันต้อง uncut แบบนี้นะครับ คือโอเคถ้าเราขยันก็ไปนั่งนั่ง cut ก็ได้นะครับ คือเวลา cut วัตถุเนี่ยก็คือนี่มันจะมี cut geometry อยู่ตรงนี้นะมันจะไปตัดออกได้นะครับ ซึ่งมันมันกินแรงเยอะนะครับ ถ้าเราตั้ง automatic เลยก็ง่ายขึ้น โอเคไหมฮะ อ่า นะครับ กด edit type นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือ layout นะครับ ซึ่งตัว layout เนี่ยมัน มันก็คือมันตัดให้เราปกติ แต่ถ้าอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้าพี่ต้องการตัดตรงนี้เองล่ะ ที่ไม่เป็น pattern ทำยังไงนะครับ เราสามารถไปที่แท็บ architecture นะครับ แท็บ architecture มันจะมีเห็นไหมฮะ ตรงแท็บตรงนี้ หลังจาก floor มี curtain system มี curtain grid นะครับ แล้วก็มี mullion อ่ะเราลองใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ curtain grid curtain grid นะครับ คลิกไปนะครับ พอคลิก curtain grid ไปแล้วเห็นไหมฮะ มันจะมีด้านบนนะครับ ว่าจะตัด all segment ไหม หรือตัดแค่ one segment หรือตัด segment ที่ยกเว้นที่ไม่ต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ เห็นไหมฮะ คือพี่ก็มาคลิก มันจะเป็นตั้งฉากตัดตรงตั้งฉาก เช่นผมคลิกข้างล่างนะครับ ลักษณะนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่านี่คือเห็นไหมมันตัดทั้งแนวเลย ทั้งแนวกระจกเรานะครับ แนว Curtain Wall เรา ถ้าเป็น one segment นะฮะ ลองเลือกเป็น one segment ก็คือมันมันจะตัดเฉพาะ segment ที่เราคลิกนะครับ อีกอันหนึ่ง all except pick ก็คือกดเวลากดแล้วเนี่ย คือมันจะต้องกดแนวแนวปกติก่อนนะครับ แล้วก็กด segment ที่เราไม่ต้องการ เสร็จแล้วก็คลิกคลิกด้านนอกนะครับนะครับอ่ะลองลองกดเล่นๆกันดูนะครับ ก็เหมือนผ่าประมาณนี้ดูนะครับ โอเค แล้วพอเราได้กริดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งนี้นะครับ mullion mullion เห็นไหมฮะ mullion อันนี้ ดูข้างๆ curtain grid นะครับ อยู่ที่แท็บ architecture นะครับ mullion นะฮะนะครับ โดยที่ตัว mullion เนี่ยนะครับ เราสามารถไปที่ตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยพี่ลองเลือกโปรไฟล์ดูนะครับ ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรพวกนี้นะครับอ่ะผมเอา default มาแล้วกัน แล้วเราสามารถไปคลิกที่แต่ละ curtain grid ได้ เห็นไหมฮะ มันก็จะสร้างขึ้นมาให้เรา ได้ไหมฮะ นะครับ นี่ก็เหมือนเราได้ประตูขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเห็นไหมฮะ เหมือนพวก storefront หน้าร้านเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้เนี่ยมันมันยังไม่สมบูรณ์อยู่อย่างหนึ่งถูกไหมฮะ มันต้องประตู มันต้องมีประตูที่เป็นจบนะครับ คราวนี้ตัวประตูเนี่ยความพิเศษอย่างหนึ่งคือ อ่ามันเราไม่สามารถใช้พวกประตูหน้าต่างแบบนี้ได้นะครับ แบบที่มีอยู่แล้วเนี่ย นะครับ มันต้องเป็นประตูพิเศษที่สร้างมาเพื่อ Curtain Wall นะครับ เราสามารถ ไปที่ไหนครับ เราจะโหลดประตูเข้ามาถูกไหมฮะ เราก็ไปที่ insert นะครับ เราลองไปที่ insert load family นะฮะ นะครับ เราต่อไปที่ไหนฮะ ไปที่ประตู ไปที่ door นะครับ อ่า เราผมลองเป็น detail ดู เห็นไหมฮะ มันจะมี cur มันจะมี door สำหรับพิเศษเนี่ย door curtain wall double glass door curtain wall แบบนี้อยู่ เห็นไหมฮะ อ่า ผมก็ไปโหลดที่ผมต้องการเข้ามา เช่น double glass ตัวนี้นะครับ กด open โหลดเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ อ่ะ พอโหลดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เหมือน ตัวนี้นะครับ curtain wall เนี่ยนะครับ มันเป็นอะไร มันเป็นเส้นปะอย่างเงี้ย มันเรียกว่ามันเป็น system หนึ่ง คือมันเป็นเหมือน เหมือนจำเมื่อกี้ได้ไหม อะไรที่มี มีเส้นปะก็คือพวกกรุ๊ปอะครับ ไอเนี้ยมันเหมือนระบบมันมองว่าเป็นกรุ๊ปหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการกดวัตถุข้างในเราต้องทำยังไงฮะ เราต้องเอาเมาส์ไปชี้ใกล้ๆขอบๆครับ แล้วกดแท็บ โอเคไหมฮะ อย่างนี้คืออ่าจำ status bar ได้ใช่ไหมฮะ อยู่ซ้ายล่างอะครับ ผมเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ถ้าเห็นเส้นปะปุ๊บนี่คืออะไรครับ มี wall ที่เป็น type แบบ curtain wall เห็นไหมฮะ แต่คราวนี้ผมต้องการตัว panel ด้านในเนี่ย ให้กดแท็บทีหนึ่งเห็นไหมฮะ มันจะไฮไลท์ นะครับ แล้วก็คลิก คลิกเรื่องหนึ่งครั้งนะครับ โอเคไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราคลิกเนี่ย มันขึ้นว่าอะไรครับ มันเป็น curtain panel เห็นไหมฮะ อ่า แล้วเราคลิก curtain panel นะครับ คือเราต้องการจะเปลี่ยนผนังจำได้ไหมฮะ เราต้องกดอะไร ตรง type selector ตรงนี้ ลองกด type selector ดู แล้วก็เลือกเป็น มันจะมีตัวนี้ขึ้นมา เห็นไหมฮะ Door curtain wall double glass ได้ไหมฮะ นะครับ เมื่อกี้คือผมทำอย่างนี้ ผมก็สวิตช์แล้วผมก็คลิกใช่ไหมฮะ แล้วเราก็เปลี่ยนตรงท้ายเนี่ยเป็นประตู สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันแบ่งประตูให้แหละ นะครับ แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นคือมันควรจะเห็นมือจับถูกไหมฮะ คือ Family ตัวนี้เนี่ยมันถูกตั้งให้ว่าเราต้องปรับ Detail Level เป็นสูงๆอะฮะตอนนี้เราอยู่ Medium เราปรับเป็น Fine เห็นไหมฮะมันจะเห็นมือจับด้วยอลองปรับเป็น Fine ดูนะครับ ขึ้นไหมฮะ นะครับ ก็กดแท็บนะครับ ผมอาจจะต้องมีบานอลูมิเนียมตรงนี้อีกอันหนึ่งผมก็ไป ใส่ mullion line นะครับ กดแท็บไฮไลท์คลิกนะครับ กด Type Selector แล้วก็เปลี่ยน ตรงนี้มันอาจจะสูงเกินผมไปปรับ นะครับอ่า แล้วก็สำหรับตัว mullion นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ curtain system ใช่ไหมฮะ มันคือทั้งระบบใช่ไหม มันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันประกอบไปด้วย curtain panel นะครับ สามารถกด shift ดูได้ curtain panel ใช่ไหมฮะ curtain grid ถ้าไปใกล้ๆเส้นเนี่ย มันจะมี curtain grid นะครับ แล้วก็ curtain mullion คือทุก element มันก็ปรับได้นะครับ เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างตัว curtain panel เราก็สามารถปรับเป็นประตูนะครับ หรือว่า พี่จะไปใช้พวก basic wall ข้างในก็ได้ พวกนี้ คืออยากให้ผนังออกมาปุ๊บ แล้วในสี่เหลี่ยมนี้เป็นผนังอิฐ เป็นผนังคอนกรีตอะไร เราก็เปลี่ยนได้นะครับ อยากได้เป็นประตูนะครับ อันนี้คือ panel ตัวประกอบที่ หนึ่ง ตัวประกอบที่ สอง คือ curtain grid ตัวนี้นะครับ ถ้าพี่กดแท็บไปแล้วให้มันเป็นเส้นปะเส้นเดียวอย่างเงี้ย สังเกตว่าเราสามารถ move มันได้นะครับนี่ move มันได้นะผมใช้พวกคำสั่ง move นะครับ เอ้ผมขอยกตัวอย่างเป็น ทรี ดี แล้วกัน แต่จริงๆแล้วพี่ควรจะทำเนี่ยทำในด้านหน้าตัด elevation จะง่ายกว่า เนี่ยทำในด้านหน้าตัดพวกนี้มันจะปรับเปลี่ยนง่ายกว่าดูเห็น dimension ด้วยนะครับ เป็น hidden line นะครับ นี่พวกนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยตัดได้นะครับ และอันถัดไปก็คือตัว curtain mullion ตัวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ by default เนี่ยเราก็ใช้เป็น rectangular เท่านี้เท่านี้ถูกไหมฮะอ่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนให้มันหนาน้อยลงบางลงทำยังไงนะครับ อ่าคำถามคือทำยังไงฮะ <laughs> สร้างของใหม่เนี่ยให้เดาก่อนเลยว่ากด edit type กัน แล้วกดยังไงต่อฮะ edit type duplicate นะครับอ่านี่มันมีอยู่แบบเดียว <laughs> edit type duplicate เช่น <coughs> อ่าตอนนี้พี่อาจจะไม่รู้เลยเลย ลองดูข้อมูลที่มันมีให้ก่อนว่ามันจะปรับอะไรได้บ้าง เห็นไหมฮะ มันห้าสิบคูณ คูณร้อยห้าสิบอ่าแล้วก็ลองมาดูว่าแต่ละอันคืออะไร ดูเลขที่มันสอดคล้องกัน เห็นไหมฮะ แสดงว่าไอเนี้ยมันกว้างห้าสิบก็คือมันเกิดจากกว้างไปซ้ายหรือกว้างไปขวา อย่างละเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วยาวแนวลึกเท่าไหร่นะครับ โอเคไหมฮะ นี่คือผมกำลังจะบอกว่าเวลาจะสืบอะไรบางอย่างเนี่ย ให้มาดูชื่อกัน และชื่อมันสื่อกับข้างในไหม พอมันสื่อกับข้างในปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถอ่ะพอ sense ได้ว่า เฮ้ย ไอเนี่ยมันปรับแล้วมันจะเอฟเฟกอะไรกับตัว geometry เรานะครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับ ถ้าผมมาดูตัวนี้ใน ทรี ดี view นะครับ เห็นไหมฮะ แสดงว่ามันวัดจากเส้น curtain curtain grid นะครับ เราเนี่ยออกมาด้านละ ยี่สิบห้า แสดงว่าเนี่ยออกมา ยี่สิบห้า แสดงว่าอ่าอย่างเงี้ยมัน center แล้วลึกไปร้อย ร้อยห้าสิบนะครับอ่าถ้าผมต้องการเปลี่ยนเช่นเปลี่ยนนี้นะครับ แล้วก็ duplicate ผมต้องการแค่สักเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างเงี้ยห้าสิบคูณห้าสิบ ผมกด duplicate แล้วก็แก้ชื่อให้มันสอดคล้อง แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ เป็นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น ห้าสิบ ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะเนี่ยมันก็จะเล็กลงแบบนี้นะครับ ผมก็สามารถกดเปลี่ยนได้หลาย ๆ อัน ลักษณะนี้ เห็นไหมฮะอ่านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบเบื้องต้นสำหรับตัว Curtain Wall นะครับ อ่าลองไปประยุกต์ใช้กับในบ้านพี่ก็ได้นะครับ คือ Curtain Wall เนี่ยมันมีดีอีกอย่างหนึ่งคือมันเหมือน wall คือสามารถกด edit type ได้ พอกดเอ้ยไม่ได้กด edit type edit profile พอ edit profile ปุ๊บพี่ลองวาดเอียงๆดูนะครับ แล้วผมใช้ trim to corner เพื่อปรับให้มันชนกัน เห็นไหมฮะ มันจะตัดออกไปให้ด้วยนะครับ เราก็ใส่ อ่า อันนี้ เติม mullion ไป ใช่ เติม segment property อ๋อ โอเค อ่า มันบอกว่ามันไปทับกับ ที่มีอยู่ ผมลองใช้อันนี้ดูนะครับ อ่า พี่ลอง edit profile ดูมัน edit ได้ด้วยนะครับ มัน นี่นะครับ กดสามารถกด all grid ได้นะครับ นี่มันก็ใส่ทั้งหมด โอเคไหมฮะ อย่างเงี้ยนะครับ คือไอเดียผมนี่สอนเป็นโมดูลโมดูลใช่ไหมฮะ เวลาประยุกต์ใช้เนี่ย พี่ก็ไปปรับอะไรฮะ embedding นะครับ embedding embrace ตัวนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้ก็ได้ หรือจะลากเข้าไปใกล้ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งที่เรียกว่า cut นะครับ กด cut กด host โดน cut ด้วยอะไรตัวนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะ cut ลักษณะนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะปรับเป็น แบบนี้ใช่ไหมฮะ ใช้ trim to corner ช่วยนะครับ เห็นไหมฮะ อ๋อ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีมันก็ไม่ใช่ข้อดี มันมีลูกเล่นอยู่ก็คือสมมติอยากได้ ช่องเปิด อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่ จะต้องใส่ อ่า equipment ที่ที่เป็นเครื่องดูดอากาศอย่างเงี้ยที่ต้องมาตัดแล้วก็ใส่นู่นนี่นั่นนี่นะครับ โอเค นี่คือไอเดียนะครับว่าทำประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับอ่านี่คือ Curtain Wall โอเค